สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ChaKizz TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูเลื่อนแบบ 3 บล็อกนะครับ เห็นคนอื่นเขาทำกันก็แค่แบบ 2 บล็อกแค่นี้เนี่ยแค่ 2 บล็อกเนี่ย ผมว่ามันไม่เฟี้ยวครับ มันต้อง 3 แบบเซเว่นเลย เปิดวิ่งเล่นกันมันนะ ผมก็วิ่ง 3-4 รอบแล้วนะ ตั้งแต่ทำเสร็จเนี่ย มาเริ่มมาเลยดีกว่านะ ของที่ต้องเตรียมว่า บล็อกอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ redstone torch แล้วก็ ที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบไอ้พวกนี้ก็ได้นะ อะไรก็ได้ แล้วก็ redstone แล้วก็ อันเนี้ย sticky piston แล้วก็ อะไรวะ อ๋อ แล้วก็กระจกครับ แล้วแต่คุณชอบเลย แต่ผมจะทำแบบเซเว่นเนี่ย เซเว่นกระจกติดฟิล์มครับ ครบยังวะ อ๋อ slab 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 อยู่ใส อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ น่าจะประมาณแค่นี้ละมั้งครับ นี่ผมจะทำแบบ 3 ชั้นนี้นะ ง่ายๆครับ ก็ทำแบบปกติเลย วาง อ้าว วาง redstone torch ครับ วางนี่อันหนึ่งครับ วาง 1 2 อ่ะ หันหลังครับ วางนี่อันหนึ่ง อุ้ย ผิด เงียบ แล้วก็ redstone torch อีกอันนะ ปึ๊บ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ประตูเลื่อน ชั้นแรกครับ ชั้นที่2เหรอ ชั้นที่2ทำไง ทำอย่างเงี้ย เล็งครับ เล็งครับ ให้ครบ3อันนะ ปึ๊บ ชั้นที่2ทำไงครับ ที่2ทำงี้ ปึ๊บ ชั้นที่3อ่ะ ชั้นที่3ถ้าวาง redstone torch ครับ จะเป็นวงจรสลับครับ มันจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ไม่ติดครับ นี่ครับ มันต้องมีวิธีแก้ครับ นี่ใช้ redstone นะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ 3 ชั้น ปึ๊บ ได้แล้ว 3 อัน ก็วางกระจกให้เต็มครับ และประเด็นคือ วิธีทำมันเปิดปิดยังไงนะครับ อ๋อ ทำงี้ครับ ทุบๆครับ นี่ครับ ทำงี้ ก็ลาก redstone ไปเลย ยาวๆครับ อันนี้ทำใน Survival ก็ได้นะ เพราะผมก็ทำอยู่ ชอบครับ ประตูเลื่อน เฟี้ยวครับ เหมือน มีสกุลุนชาติอะ แล้วก็ปิดให้มันเนียนๆนะ ก็เอาบล็อกดินนะมาปิด แบบนี้ แบบนี้ นี่ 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 ได้ละ มาลองกันเลย เฮ้ย มันได้เว้ย ถ้ามาอย่างนี้ประเด็นคือจะกลับมาไง ก็ทำเหมือนเดิมครับ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เพื่อความสวยงามนะ แล้วก็จะปกปิดเนียนๆหน่อยอะ ก็เอาแพงมาวางครับ ประตูเข้าเมืองครับ แล้วก็ให้เราสวยๆนะ ก็อย่างนี้ งี้ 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 ปิดนี่ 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 ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้แล้ว ฟึ่ม วงจรมันก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่นี้ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวจะพยายาม ค้นหาวิธีมาไว้ให้นะ ก็ฝากกดติดตามช anel ด้วยก็เพิ่งเปิดอะไรประมาณนี้ ยังไม่ดัง ก็ไม่ได้อยากดังหรอก ก็อยากเปิดเล่นๆ ระบายอะ เนี่ยใช้ได้แล้ว แค่นี้ ไม่ต้องถามมากครับ วุ่นวายรำคาญนะ ถามพี่ทำไงครับพี่ประตูเลื่อนนี่ทำไงครับ พี่ก็เห็นนะ คนก็ทำมันเยอะแยะเลยประตูเลื่อนนะ ก็เหมือนก็ลอกๆกันมาครับ ชั้นเดียว 2บล็อกครับ เดินผ่านไปฟึบ แต่กูนี่3บล็อกเลย มาแล้วบ้านจ๋าแบบนี้ ครับ แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบไป เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ